สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวริน Channel เช่นเคยครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเดินเล่นซื้อของใช้ในร้าน Shop ในหมู่บ้านนะครับ ว่าบรรยากาศการซื้อของหลังจากเงินเดือนออกนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ บรรยากาศการ เดินซื้อของในร้าน Shop นะครับเดี๋ยวติดตามกันในคลิปเลยครับก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องบ่าวริน Channel ด้วยนะครับผมจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครครับขอบคุณครับ โอเคครับเดินไป Shop กันหาซื้อของกิน เล็กๆน้อยๆ โอเคครับเรากำลังจะไป Shop กันครับผม ร้าน Shop อยู่ตรงโน้นครับนี่เห็นไหม เปิดเฉพาะห้าโมงสิบห้านะครับปิดสองทุ่มนะครับถ้าตอนเช้าก็เปิดหกโมง ปิดอีกทีบ่ายสองนะครับเขาไม่เปิดตลอดนะครับผม นี่ครับพามาเดิน ซื้อของ Shop นะครับประเทศอิสราเอลมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับติดตามกันครับผม นี่ครับ Shop หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ครับ Shop นะครับจะเป็นแบบนี้เลยบรรยากาศตอนเย็น ได้กันยังได้กันยัง
แก้วนี่ใหญ่หรือมันเล็กแก้วนี่
นี่ครับมาหาซื้อของกินกันนะครับมาหาเลือกไก่ เลือกไก่
ย่างเป็นส้มตำ อะไรมัน
มาซื้อของกินครับ
วันนี้ ตัวนี้ ใจยัง
นี่ นี่ครับ Shop นะครับจะมีของกินเยอะแยะเลย นี่ครับบรรยากาศ
พอไหม ร้อยเดียวพอไหม
อ๋อร้อยนึงอ่ะนี่ครับพวก อ่าโยเกิร์ตพวกนมนะครับจะอยู่โซนนี้นะ นี่ครับผม ร้านร้าน Shop นะครับที่ผมอยู่นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ มาซื้อของใช้ส่วนตัวกันครับผม
แดง ที่เคยใช้ก็ไม่มีเยอะที่มัน
นี่ครับได้ของเรียบร้อยแล้วซื้อของกัน
ก็เลยได้แบบนี้ไปดิม
ส่วนขนมปังครับ แล้วก็จะ
อุ้มเด็กเกินเอานี่แหละอันเดียวพอละกินไปกินไปตามทางนี่พอละ
ขนมปัง ขนม ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มครับส่วนเหล้าเบียร์ นี่แหละครับบรรยากาศ Shop ของกิน หาซื้อของกินครับ นี่แหละครับของกินพวกถั่วนะครับผมขนมปังครับ ก็จะประมาณนี้เลย
สามอย่างพอ ยังถือเลือด
ขนมขนมนะครับสำหรับการซื้อของกินร้าน Shop นะครับผม ก็จะมีพวกขนมปัง พิซซ่าครับพิซซ่าแช่แข็งนะครับผม โซนนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศนะครับพวกจะไส้กรอกนะครับ เป็นพวกแฮมพวกไส้กรอก พวกไก่แช่แข็งครับ นี่เลยครับ นี่ครับจะเป็นโซนพวกมะนาวพวกหอมแดงพวกกระเทียมนะครับผมกระเทียม โคลัมบี้ครับผม นี่เราจะมาซื้อขึ้นช่ายกัน ต้นหอม เป็นฟักทองครับนี่สำหรับฟักทอง ผักชีครับผักชี ขึ้นช่ายครับผม จะเป็นโซนพวกผลไม้รากไม้ครับ ของกินต่างๆนานาครับจะเป็น แบบนี้เลย
แล้วรอบหน้าวันที่วันที่
นี่นะครับหน้า Shop
ใส่สูงสุด
ที่ร้านค้าประจำหมู่บ้านนะครับ อยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่มีข้อหาใบบ่อยู่
นี่ครับสีสัน บรรยากาศ Shop เพื่อมาซื้อของกินครับนี่
มีเราเก็บที่
หิ้วมาลงตองแต่งกันครับพี่น้อง
โอ้ยคนแรกไม่เคยเดี๋ยวความอ้างมัน เงียนหมดแล้วว่าเดี๋ยว
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับหากพี่ๆน้องๆชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องบ่าวริน Channel ด้วยนะครับผม และขอฝากทางแฟนเพจนะครับทางแฟนเพจบ่าวรินนะครับสามารถเข้าไปกดติดตามได้นะครับผม ครับ